ในปัจจุบันคนเราเริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพความงามมากยิ่งขึ้น Vanissa Clinic เวชกรรมได้ถือกำเนิดขึ้นมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทุกท่าน Vanissa Clinic เวชกรรมจึงเป็นสถาบันดูแลสุขภาพและความงามครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ทั้งผิวหน้าและผิวกาย โปรแกรมเสริมความงามต่างๆ ไปจนถึงการศัลยกรรม ด้วยทีมแพทย์ผู้ชำนาญในแต่ละด้านที่จะดูแลทุกท่านอย่างใกล้ชิด จนเป็นที่ยอมรับจากผู้มาใช้บริการอย่างมากมาย จึงทำให้ Vanissa Clinic เวชกรรมได้ขยายสาขาเพิ่ม เพื่อรองรับผู้มาใช้บริการทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ในวันนี้ Vanissa Clinic เวชกรรมได้ร่วมมือกับสถาบันความงามชั้นนำจากต่างประเทศ เพื่อพัฒนาศักยภาพในการให้บริการไปสู่ในระดับสากล
리젠의 하루는 25시간입니다.
สวัสดีครับ
For Thai people who wanna become Korean style, please come to Regen Medical Group. Please contact Vanissa Clinic.
สำหรับคนไทยนะครับที่ต้องการจะทำศัลยกรรมสไตล์เกาหลี ก็เรียนเชิญมาทำที่ Legend Medical Group ติดต่อได้ที่ Vanissa Clinic แล้วท่านจะสวยเหมือนทุกคนในรายการ Let Me In ครับ
เรายังมุ่งมั่นตั้งใจที่จะให้ Vanissa Clinic เวชกรรมเป็นผู้นำด้านศัลยกรรมและความงามครบวงจร วานิสสาคลินิก เพราะคุณคือคนสำคัญ